มนะคะนำ
ใช่ฮะเป็นพอยต์เพย์ครับ ที่ ที่ออกไปนีโอ นีโอ นีโอโอ้นีโอไปชนแล้วกลิ้งเลยฮะฟาวครับเป็นฟาวลูกนี้ เป็นมาร์คครับ คู่นี้นี่เขาตามบี้กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะ แหมแต่เด็กๆวัยรุ่นสมัยนี้นี่ดูแบบฟิตเปรี้ยเลยนะไม่มีใครออกอาการแบบคอคาคอคาขอผอแพกเลยไม่มีเลยนะ ฟิตมากครับ ริว ชุดสามแต้มนิดเดียวครับ นีโอครับ ประชาการเกมขึ้นไปกวินโอ้โหไปเสียบอลให้ตรงนี้เดี๋ยวโอกาสไปแล้วให้มาที่ริวแอสตันอยู่ด้านซ้ายนะฮะแอสตันแอสตันแอสตันพยายามจะลุกขึ้นไปได้ฟาวล์แหวกไปนีโอโดนตัดลูกนี้ยังไง ที่ โอ้โดน rebound ได้แต่ว่าเอากลับมาได้โอ้โหขยับไม่ดีมากครับจากนีโอครับ ขโมยบอลมาได้ครับ
โอ้ยมันบีบหัวใจเหลือเกินค่ะ ต้องเล็กน้อยนะคะ
สองแต้มแล้วอ่ะตอนนี้ บนนานนท์โอ้โห นานนท์ยิงข้ามแป้นออกไปเลยฮะ แรงเหลือจัดฮะ
มันเป็นมุมยากมันเป็นมุมยาก
เน็ตมีคนเลื่อนแป้น จริงๆนนนท์ซูดถูกแล้วค่ะแต่มีคนเลื่อนแป้น
แรงเขาเหลือแรงเขาเหลือแรงเขาเหลือนะฮะ เอาครับดูครับ ทางมาร์คกับทาง เจเจเนี่ย
อ่า
กับทาง
แล้ว
เอ เจ เนี่ย ประสานงานกันรวมถึงแอสตันเนี่ยก็เป็นคนที่แบกทีมเหมือนกันครับ ลงเล่นแทบจะเต็มเวลาครับ แอสตัน ไปที่มาร์ค มาร์ค ยังไงได้ไม่ได้ ไม่ได้สามแต้มไหมสามแต้มโอ้โห แล้วเป็นที rebound ได้ครับที่ ที่แหวกมา ที่มองหาจอช มาที่นีโอ นีโอนีโอแหวกไปกลับไปที่กวินกวินไม่ได้ใคร rebound ได้ ยังเป็นทางอีเกิลชาโดว์นะครับชาโดว์อีเกิลตัดได้ ยิงเลยดีกว่าที ไม่เฉียวแป้นเลยฮะ
ตอนนี้ได้ถือว่า
<laughs> มาครับที่ ที่ที่แหวกมาที่ นีโอ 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 ไปยังไง จอชจอชจอชมา ไปที่กวิน ออกโอ้โห จากทางนี้แล้วนะตอนนี้คะแนน แต่พักเลยฮะ
ส่วนนักพากย์ต้องยืนด้วยนะคะนักกีฬามันตัวสูงก็มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยเลยฮะ เอ้า ห้านาทีสุดท้ายครับกับการขึ้นนำแค่สามแต้มของ Lightning Cheetah
ค่ะ
โคตรตื่นเต้นนะ บอกเลยตอนนี้
ตอนนี้คุณเจนนี่ที่ไม่ยืนด้วยนะเพราะว่า
มีการวางแผน
พอขมิบอยู่ค่ะตอนนี้
ยังมีการเรียกแผนอยู่นะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าฟาวทีมของทาง
เจเตโชตอนนี้เตโชลงมาก่อนนะคะแล้วก็
Lightning Cheetah เนี่ย ครับ
แอสตันมาร์คเอเจเจเจแล้วก็มีริวมาเสริมนะนี่ถือว่าเป็นโอ้โหตัวแข็งของ Lightning Cheetah เหมือนกันนะคะ
อามอนครับ นี่ก็ตัวจี๊ดเหมือนกันนะฮะ ไอ ไปพลาดลูกแรกซะแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับ กวินไปบอกน้องนะ
ตอนนี้กอง
สอง
ไลนิ่งชีต้านะคะ
ไม่ได้ครับ แต่ว่าบิ๊กจอสดีบราวได้แล้วบิ๊กจอสโอ้ เหลือแต้มเดียวแล้วครับแต้มเดียวแล้ว
น้ำตาลทิพย์นาลีถึงจะเดินลงจาก
นีโอฝ่าไปนีโอ มีไอสครีมได้เลยลูกนี้ มามาทำไมให้โบยามา แอสตันแอส
ทีมมาลองเดินน้ำกับ เกือบเกือบห้านาทีที่เหลือนะคะตอนตอนนี้สองฝ่ายนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ทั้งคู่ได้เล่นเกมเร็วกันนะ
ที่ โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ตากล้องครับ ลูกแรกไม่ลง จอส จอสกลับไปตั้งที่นีโอนีโอมากาวินกาวินกาวินไม่ได้ครับ แล้วมาร์คมาร์คเอาออกครับ เล่นฉลาดนะฮะ ไม่เร่งครับด้วยความที่แต้มตัวเองนั้นนำอยู่คะแนนเดียวแต่ก็ถือว่านำอยู่แล้วตอนนี้เหนื่อยนะมาครับ ใช้แรงเยอะมากนะครับ
คุณยายต้องออกไปยืนภาคตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นแล้วค่ะ
ผมไปด้วยได้ไหมฮะมองไม่เห็นเหมือนกันนะฮะ
มันตอนนี้มันเหลืออีกแค่แต้มเดียวนะคะ
แต้มเดียว แต้มเดียว
ได้หมดเลย
ไม่ดูแลรายช่วงรายชื่อนะฮะ มาแอสตันแอสตันชุดไม่ได้ล็อกตัวครับ นีโอนีโอฟาวไหมไม่ฟาวเอาเอา
มีไม่ฟาวด้วย
มาร์คมาร์คมาร์คช้าครับนี่ฮะมาร์คช้าครับ เล่นเวลาครับเล่นเวลา เล่นเวลาดิวพยายามจะเข้าไปช่วยสกรีนนะฮะ ที่ ที่ ที่มองหาเพื่อนหยดไปข้างในลูกนี้สวยมากโอ้โหหลอกสวยด้วยโอ้โห หลอกสวย กวินครับ
สี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบแปดนะคะ
โอ้ย
จะนำห่างหรือไม่
ไม่ไหวแล้วครับ เอเจ มาร์ค มาร์ค มาร์คเล่นลูกนี้พยายามจะชนไปริวไม่ได้ริวริวยัง rebound ได้มาที่แอสตันแอสตันสามแต้ม โอ้โห เอาจังหวะของเซโนอีเกิล จอชเวีย จอชเวีย จอชมีเจเจคอย จอชเวีย เอาได้ครับ โอ้โหเวลาเหลือสองนาทีกว่าเลยพี่บอมแบบ
สองนาทีกับอีกสี่สิบวินาทีนะคะตอนนี้
โอ้ โคตรตื่นเต้น อ้าว
ว่าฝั่ง สีแดงเนี่ยไลนิ่งชีต้า
ครับ
กำลังกำลังเล่นช้าอยู่หรือเปล่า
นะฮะกัปตันครับ กัปตันลูกแรก ไม่ได้ครับโอ้โหยังเหลือสามแต้มเท่าเดิมครับตาม กัปตันครับ กัปตันขึ้นเลยแต้มเดียวจอชเวียจอชเวียจอช มีฟาวครับ มีฟาว โอ้โหมีต่อครับ โอ้โหอะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้วะ
อ๋อ
โอ้ย
หนูตัวเก่งไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ย จอชเวีย เพื่อจะไล่ขึ้นมา ตามอยู่แค่สามแต้มนะครับจอช เหลือสองแต้มแล้วเหลือสองแต้มแล้ว และจะเหลือหนึ่งแต้มถ้าลูกนี้ลงนะครับ การหายใจแล้วดู เวีย จอช จอชจะลุยเองฮะจอชเล่นเองจอช แล้ว rebound ได้มาร์คเล่นเวลาเลยครับนี่ฮะ เวลาเหลือนาทีสี่สิบวินาทีครับต้องปอบแบบครับ โอ้ย
ไอ้สิ่งเดียวที่ ชายเราต้องทำได้คือต้องแย่งลูกนั้นเล่นเร็ว
ใช่ฮะใช่ฮะ ก็ชาโดต้องพยายามเอาบอลกลับมาให้ได้ครับ แอสตัน ฟาวไหม ได้ฟาวครับนี่เป็นเทคนิคนะฮะที่การเล่นเพื่อเรียกฟาวครับ
สองลูกนะคะ
ที่การเล่นเพื่อเรียกฟาวฮะนี่ฮะ
วันนี้เนี่ยคุณแอสตันเนี่ยเขา ลูกพ่อเนี่ยเขายังไม่พลาดเลย
ใช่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 
ขอเวลานอกกันสักครู่
ร่วมมือทุกคนหน่อยนะครับตอนเหลือสิบวินาทีขอให้ทุกคนช่วยนับถอยหลังให้ด้วยนะสำหรับแมตช์นี้นะฮะ สิบ กวิน กวินให้ที่ที่ที่โห ทีนี้โดนลุมสามเลยนะครับ คนเดียวเอาไม่อยู่นะ
โอ้ แสดงว่านี้ได้ลูกโทษสองลูกใช่ไหมพี่ต้า
ใช่ครับแล้วถ้าเขาชูสองลูกนี้ลงนะ
จะเสมอ
เขาสองลูกนี้ลงคือเสมอนะ ใช่ไหมครับสองลูกนี้ลงคือเสมอนะ ที่ One more time, man. One more time. นาทีสองวินาทีแต้มเสมอ
คุณนิวคุณภูมิใจไหมคุณนิว
แอสตันแอสตันขึ้นมา เอา เอาวินจะพลาดแล้วเร็วเอาวิน เดียว โอ้โหฟาวเกมลุกครับเดียวตรงนี้ บอลอยู่ใน
อากาศ
อ่ะครับ ต้องโมสามแต้มแล้วนะฮะตอนนี้ เฮโรอีเกิลไทเกอร์ โอ้โห ห้า สี่สามสองหนึ่ง ชาโดว์อีเกิลก็ไม่น่าจะเสียใจอะไรแล้ววันนี้ทำได้ดีมากๆแล้ว
มาสูสีจริงๆนะครับวันนี้แข็งแกร่งทั้งสองทีมมาก
ใช่ ทางไลนิ่งชีต้าก็คงแบบ
ภาพช้าแล้วก็สิ่งที่น่าโมโหก็คือ
ทำไม
เล่นมาสี่ quarter
ค่ะ
ลูกที่สวยที่สุดคือวินาทีสุดท้าย
ใช่
ฉันจะเป็นลม
โอ้ เป็นผมต้องใช้คำว่าเป็นบาสเหมือนเป็นแบบดูบาสอาชีพเลย
นะครับ
เป็นบาสที่แบบว่าสี่ quarter แต้มเกินห้า
มาแล้วใน